สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ เกิดความตื่นเต้นกับวงการสื่อสารมวลชนอีกครั้งค่ะ เมื่อสำนักข่าว Fox News ในสหรัฐอเมริกา ปรับโฉมห้องข่าวใหม่นะคะ เปลี่ยนโต๊ะทำงานเป็นจอคอมพิวเตอร์ทัชสกรีนขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมโยงข่าวจากทั่วทุกมุมโลก แล้วก็บนโซเชียลเน็ตเวิร์กไปชมความไฮเทคนี้พร้อมๆกันค่ะ นี่คือบรรยากาศในห้องข่าวที่สำนักข่าว Fox News ในสหรัฐนะคะ เปิดใช้งานเมื่อต้นสัปดาห์ค่ะ ภายในห้องก็เต็มไปด้วยจอภาพแบบทัชสกรีนขนาด 55 นิ้ว ดิฉันตรวจสอบมาแล้วนะคะ จอที่เห็นนี้มันคือจอ Perspective Pixel ของ Microsoft นั่นเองค่ะ ราคาจอ 1 เครื่องนี่กว่า 250,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ทุกจอนั้นเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็เครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กทางกองบรรณาธิการสามารถดึงข้อมูลข่าว ภาพข่าว จากนักข่าวภาคสนาม นักข่าวภาคประชาชน หรือว่าจากแหล่งข่าวอื่นๆ จากทั่วทุกมุมโลก มาประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ก่อนนำมาใช้งานออกอากาศค่ะ ซึ่งทาง Fox News เขาเรียกระบบนี้ว่า Big Area Touch Screen นะคะ เราก็จะไม่เห็นภาพการใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอีกต่อไปแล้วนะคะในห้องข่าวค่ะ จอภาพโดยรวมนะคะสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ ซึ่งในภาพนะคะผู้ประกาศข่าวกำลังใช้รีโมทคอนโทรลของเครื่อง Wii ที่รู้จักกันในเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะคะเอามาควบคุมค่ะ เครื่องนี้นะคะสามารถเลือกภาพจากแหล่งต่างๆ มาเปรียบเทียบก่อนนำมาออกอากาศได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วข้อมูลภาพเหล่านี้มาจากที่ไหนนะคะทาง Fox News รายงานค่ะว่านักข่าวภาคสนามที่ส่งข่าว ภาพข่าวและวิดีโอข่าวเข้ามาในระบบจะมีแผนกใส่รหัส หรือที่เราเรียกกันว่า Metadata นั่นเองนะคะใส่ไปในข้อมูลเหล่านั้นนะคะแล้วก็ห้องข่าวก็จะเลือกข้อมูลที่ถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันมารวมกันไว้ลำดับเวลาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีข่าวภาพข่าวจากโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปด้วย ซึ่งก็จะต้องมีการกรองข้อมูลความถูกต้องก่อนนำมาใช้งานนะคะเช่นข่าวทาง Twitter นะคะจะเห็นว่าในห้องข่าวนี้มี Twitter Wall อยู่ด้วยกันถึง 3 จอใหญ่ๆนะคะก็ต้องมีการคัดกรองความถูกต้องก่อนค่ะที่จะถูกนำมาใช้งาน แล้วก็ใช้ออกอากาศทางจอโทรทัศน์ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะเมื่อข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแซวด้วยนะคะบอกว่าห้องข่าวนี้เนี่ยเหมือนกับห้องควบคุมในภาพยนตร์ไซไฟหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะบางคนก็ยังทำการ retouch แปลงโฉมผู้ประกาศข่าว เป็นหัวหน้าควบคุมยานอวกาศ หรือแม้แต่ภาพนี้ค่ะนำโปรแกรมเกมไพ่เกมยิงจรวดนะคะมาใส่หน้าจอทัชสกรีนก็เป็นการแซวกันนะคะแต่ก็ทำให้ได้รับความสนใจมากมายบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนำภาพมาแบ่งปันกันมากมายเลยค่ะแหมจินตนาการหลากหลายกันเลยจริง ๆ นะคะ ค่ะเรามาปิดท้ายกันนะคะในช่วงของพาเหรดไอทีนะคะแล้วกลับมาพบกับข่าวไอทีได้ใหม่ในทุกข่าวเที่ยงวันอังคารและพฤหัสบดีค่ะ เที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ในที่สุดซัมซุงก็เป็นเจ้าแรกในโลกที่ออกมือถือจอโค้งในนาม Galaxy Round อย่างที่เห็นนี้ค่ะ ก็ดีนะคะ คนข้างๆจะได้แอบดูยากหน่อย ใครสนใจรอเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ แต่คนที่รอเป็นเจ้าของ iPhone 5s และ 5c ล่าสุด Apple ประกาศแล้วว่าจะเปิดขายในไทย 25 ตุลาคมนี้ พร้อมกับอีก 24 ประเทศ ซึ่งก็เริ่มมีค่ายมือถือไทยประกาศขายแล้วเช่นกัน แต่ราคายังต้องลุ้นกันอีกหน่อยนะคะ